วันนี้ก็ได้มาเจอแม่ร่างแม่ตะเคียนฟันดีแม่ก็ฟันแม่นนะงวดก่อนเนี่ยฟัน
สี่หก
แม่ฟันแม่ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก
เห็นว่าแม่ไปเอาเลขตะเคียนวันนั้นก็เข้านะเพราะว่าเลข
อืม
สวัสดีครับ
ในเทียนเข้า
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่ เห็นว่าแม่ฝันดีเห็นเลขลอยมายังไงแม่
มันก็ลอยมาสี่หกเขาว่าสี่หกเลยลูกมันที่แม่นไหม
ฟัน
ลองสืบ
ฟันตัวไหนแม่
สี่หกตรงตรงๆอะ
สี่หกตรงๆ
เขาว่าถูกแล้วเลขออกแล้วเด้อสี่หกล่างเขาว่า
ได้ยินเสียงมา
ได้ยินเสียงมา
มันเป็นงานอะไรแม่วันนั้น
นี่ออกจากนี้มันมีงานอะไรเด็
ออกจากเมน
จ้ะ
เมนอยู่นี่นะ
นั่นแหละให้นางไปดูฟัง
แม่มาทำอะไรตอนนี้ถึงนี่
ไม่ได้ทำไมเลยแหละ อยู่บ้านแม่เนี่ยไม่ได้ทำไมไม่ได้
เป็นเป็นแบบไหนครับ นอนฝันอยู่บ้าน
นอนฝันอยู่บ้านเรา
เป็นตัวเลขลอยไปหรือว่ามีคนไปบอกอ๋อได้ยิน
ได้ยินเลยล่ะ ว่าสี่หก
ได้ยินเสียง
จ้ะ
สี่หก
สี่หก
ที่ว่าที่ว่าลอยไปจากเมนนี่ยังไง
นี่แหละสี่หกตัวสี่หกเลยแหละมันได้ยินกัดหูเลยได้ลูก
เป็นเป็นผีบอกบ่แม่
ก็เสดิร์ดขึ้นอืมคล้ายๆ
เลขผีบอกบ่
คล้ายๆงั้นแหละลูก
เสียงผู้หญิง
ไม่ใช่
ผู้ชายบอกดังไหมแม่
ดัง
เขาตะโกนบอกเลยบอก
อืมตะโกนบอกเลย
ฝัน ฝันนานอย่างครับ
เอ๊ะแม่ฝันหลังนี่หลังที่ฉลองกันหลวงตาสวงเราเนี่ยลูก
อ๋อหลังจาก
หลังหลังประมาณสามวันน่ะลูก
ตัวเดียวไปบอกตัวเดียวเลย
ตัวเดียวลองซื้อเห็นยังหลวงพ่อตัวไหน
มีไหมไปดูที่เมนเหรอ
ว่า ให้เขาไปดูพศ
แต่แต่ว่าได้ยินเสียงแล้วไม่ต้องไปดูกันนะได้ยินเสียงอยู่บอกแล้ว
อืมได้ยินเสียงได้ยินเสียงผู้ชายผู้ชายสูง
ว่าสี่หก สูงโอ้ย
ใช่
สูงสูงขนาดไหนแม่ไม่
สูงดำนะ
ไม่ใช่เปรตบ่
จักแล้วลูกเอ้ยอันนี้แม่ว่ารู้เด้ผู้ชายสูง
โอ้ย ผู้ชายสูง
มันสูงเนี่ยลูก
แต่แต่ไปจากเมนนี่ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อครับ
ลองดูลองซื้อ
อืม
ต้องมันถูกบ่ถูกแม่ก็
สี่สี่หก
สี่หกตัวเดียวลูก
ก็บอกตัวเลขแล้วไม่ต้องไปดูก็ได้เนาะเมนเนาะ
อืม
บอกตัวเล็กก็ได้บอกสี่หก
สี่หก
คนคนเพื่อนที่บอกมันเขาคุยอะไรกับแม่ไหม
ไม่พูดเลยเด้อลูกเลขออกแล้วเด้อเขาว่าอ่า
อืม
เห็นบอกบอกหลวงพ่อซื้ออยู่
เลขออกแล้วเด้อ
จ้ะเลขออกแล้วเด้อสี่หกเลขล่าง ก็เขาไปได้หุ้นกันหรอ
อืม
ได้หุ้นถูกแล้ว
สี่หก
อืมตัวไหนลูก
สี่หก
มัน
ไหนไปดูมาเห็นตัวไหน
ก็ลองดู
มันอยู่สูง
สี่หกตัวเดียวโดโดอันนี้อันนี้แม่ร่างแม่ที่ไปตะเคียนบ่อย
จ้ะ
ไม่ไม่ต้องไปดูแล้ว เดี๋ยวเอาตัวนี้แหละ
ได้
ตัวเดียวเลยสี่หกนี่แหละ
สี่หกนะแม่อันนี้อันนี้เราไป อันนี้เรายังไม่ไปได้เอาที่แม่ตะเคียน อันนี้คือเป็น
จ้ะ
แนวทางเนาะ เลขพี่บอกบ่แม่ก็เรียกเลขพี่บอกเนาะออกจากเมน
เลขพี่บอกเลยนะเอาจำเมียนกับมันกับพี่บอกแล้วนะนางดูดูมีเลขแม่ไหมเลขที่ฝันไหม
จ้ะ
เลขเออมีมีไหมสี่หก
มีไหมมีข่าวบ้างลูก
มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แม่เพราะว่ามัน
เลย
เลขเลขผีบอก
มันมันอยู่สูงแล้วทีนี้
อืม
ซูมไปก็มันก็ไม่ค่อยชัด
อ๋อไม่ค่อยเห็น
อืม
อืมแต่ว่าเลขก็
ตัวเลข
ไม่เห็น
บอกแล้ว
ก็เอาตัวนั้นแหละที่ที่
จ้ะ
อืม
ออกมาจากเมนนั่นแหละแม่
อืม
อ๋อ
เห็นเลขลอยด้วยไหมแม่หรือว่าเห็นแต่คนมาบอกเฉยๆอ๋อเห็นคนออกมาจากเมน
ได้ยินตะโกนบอกเลยไงลูก จ้ะถ้าหลวงพ่อแกยอมบ่แกเฉียวไปอยู่นู่น
อืม
เห็นคือเห็นคนออกมาจากเมนแล้วตะโกนบอกเลข
ใน ในความฝันนี่คือเห็นเป็นคนออกมาจากเมน
พูดเลยนะลูกพอได้ยินก็หูเลยเด้
แล้วก็บอกตัวเลข
จ้ะ
อืมครับ
สี่หก
สี่หก
สี่หกตัวเดียว
สี่หกตัวเดียว
เสียงน่ากลัวไหมแม่
เอา
เสียงเป็นยังไง
บ่ปกติ
เสียงธรรมดาแต่เป็นเสียงผู้ชาย
แต่คนก็หน้าตาเขาก็ดีบ่เละบ่เปียเด้ขนาดที่เห็นร่างกายเขานะ
อืม
อืม
ใหญ่สูง
ใหญ่สูง
ก็มันเป็นอะไรก็บ่รู้แหละเนาะในความฝันน่ะคนบอก
อืม
อืม
แต่มาบอกเลขแม่
เขาเขาแต่งเขาแต่งตัวยังไงครับ
ชุดดำหมดเด้อ
ชุดดำ
ชุดดำหมด
อืมดำหมดเลย
อืม
ออกจากเมน
จ้ะดำ
มีไหมคนที่ตายลักษณะนี้พุทธดำที่เผาในเมนนี่มีไหมแม่ก่อน พอจำได้ไหม
มันหลายคนเนาะชุดดำมีแล้วที่นุ่งชุดดำตายก็มีแล้วลูก
อืมครับ
อืม
ว่ามีก็เนี่ยเขาแต่งตัวให้กันเนาะแต่ว่าเขาเป็นผีอาจจะยังไงแม่ก็บ่รู้นะ
เคยฝันแบบนี้ไหมแม่แบบ
อืม
อืม
เป็นครั้งแรกที่ฝัน
จ้ะบ่เคย
มาตะโกนบอกเลขอย่างนี้เนี่ย
จ้ะ แต่ก็ถูกหุ้นกันคนละร้อยสองร้อยเดี๋ยวบอกเขาว่า
อืม
อืมวันนี้บ่แม่
เขาซื้อหุ้นไปแล้ว
ออกไปแล้วออกที่วันแม่เล่าเขาฟัง
ออกไปแล้ว
โอ้
ได้แล้ว
อันนี้ก็เอาไป
เลข
ลุ้นรัฐบาล
ลองเอา
รัฐบาล
รัฐบาล
ไปรุ่น
ไทยเนาะ
เนาะ
เออรุ่นรัฐบาลดูที่ลูก
อืม แต่เขาซื้อหุ้นไปถูกไปแล้ว
อืม ดูด้วยมันมีเลขอะไรเนาะ
ปกติแม่จะมาวัดบ่อยใช่ไหมครับ
เลข
มามาตลอด
มาตลอด
มาเรื่อยๆมาประเพณ
เลข เลขพี่บอก
เด็กใคร
จากเมนนะ
อืม
เลขผีบอกออกจากเมน
เด็ก เด็กผีบอกออกจากเมน
แม่น
นะ
ผีบอกใคร บอกแม่บอก
บอกแม่
บอกไม่ส่ง
ฝัน
บอกแม่ทรง
แม่ส่งแม่ส่ง
ลองซื้อดูซื้อก็หู
ฝันความฝัน
ยังมาถามลูกได้สี่หกมาไหมถ้าได้มากลับบ้านบ่ต้องไปเอาเนาะ
ฝันว่าเลข เลขผีบอก
อืมเลขพี่บอก
พี่บอก
บอกตัวไหน
สี่หกลูก
สี่หก
บอกสี่หก
ตัวเดียว
สี่หก
ตะโกนดัง
สี่หกเปอร์เซ็นต์
ๆเลยบอกสี่หกเลขออกแล้วมึงยังไง
คนดัง
สองตัวแข็งแข็ง
แต่เขาถ้าเขาได้ถ้าเขาได้หุ้นเลยถ้าถูกเลยคนละห้าสิบคนละร้อยเลยนี่แม่รอซื้อลอตเตอรี่พอดีมันมาจับบ่ได้ซื้อ
อันนี้กำลังนั่งรอลอตเตอรี่แล้วเนี่ยแม่
นะ
สี่หกคือว่าเลขพี่บอก
อืม รอรอลอตเตอรี่
ออกจากเมน
เป็นผีผู้หญิงผู้ชายแม่
สี่หก
ผู้ชายเออโทษเถอะใหญ่กว่านายอีกอะ
ผี
อืม
โอ้ไม่ใช่แปดศอกกันบ่
แล้ว
ว่าจะเป็นศพโบแมนพีแล้วกัน
ว่าจะมันไอ้นายว่าจะปีดที่จะอะไรเนาะบ่รู้แต่นุ่งชุด
ตัวใหญ่
อืม
ดำหมดตัวใหญ่ต้องบ่ขี้เหร่นะร่างกาย
สูง
ใส่ชุด
ขนาดตาเขาดี
สวยบ่
ดำ
ดำชุดดำหมด
แต่หน้าตา
ออกจาก
คนร่างใหญ่
เขาไม่เละไม่อะไร
อืม
ออกมาจากเมนนี่
นั่นแหละ
เดินมาแล้วก็ตะโกนบอกเลยแม่
ในความฝันนี่ว่าเลขออกเด้อเลขล่างพุ่นว่า
เลขล่างอีก
เลขล่างด้วย
เน้นล่างเลยนาย
อืมเล็กล่างพุ่นล่ะ
อ๋อ
ลองซื้อดูคนละร้อยสองร้อยก็พอแล้วลูก
แม่ฝันคิวฝันแม่นเด้
อืม
ช่วงแม่บ่สบายช่วงน้ำท่วมแม่ฝันว่าแม่ตะเคียนมาบอกเก้าเก้ามันออก
อืม
อืม
หกหก
อืม
อืม
น่ะ
เก้าเก้าพระมาพระมาร้อยร้อยร้อยเท่าไรตอนนั้นพระมาพระเดินมาเป็นสายนั่นนี่
อืมช่วงนั้นแม่ไม่สบายด้วย
อืม
ฝันแม่น
แต่ไม่ได้มาตามอีก
นี่ก็บ่ค่อยสบายไปฉีดยาอยู่เรื่อยลูกเพิ่นบ่
อืมเดี๋ยวนี้เรียกขึ้นแล้วเนาะแม่เนาะ
มันดีคือแต่ลูกชายนั่นว่าบ่อยากให้แม่ไปลงดอกเขากลัว
เรียกขึ้นแล้ว
เขาคิดหลาย ๆ อย่างคนเป็นลูกเนาะ
แม่นค่ะ
เงินทองกับฝากไม่ใช่แม่เจ้าไปลงเขาด่าแม่ <laughs> เขาด่าแม่คือหมูคือหมาแม่
อืมบ่เป็นหยัง
อย่าด่าเด้อ FC เด้อตอนใดที่รับชมอยู่เนาะ
เห็นบอกเพิ่นเพิ่นยัง
เดี๋ยว
เพิ่นให้แม่น
ได้ว่า
เป็น
เด้
อะไร
แนวทาง
แม่
แม่น
แม่น
เห็นว่าลูกชาย
แม่
แม่น
มันว่าซั่น
เป็นร่างทรงที่ให้แม่นเด้
อืมเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
เดี๋ยว
แม่น
นางอัน
เดี๋ยวเราจะไปแม่ตะเคียนเนาะ
แล้วมึงด่าแม่กูทำเหี้ยอะไรเขาบอกทำเพี้ยอะไรเขาว่า
จ้ะจะไปแม่
อืม
บ่เพี้ยหยังแล้วก็ลูดผ่านไปที่เรา
อืม
เป็นร่าง
กลับมากับบ้านเนาะแม่เนาะ
แม่มีลูกสามคนลูกชาย ลูกสาวสอง
ให้โชคให้ลาภพี่น้อง
อืมจ้ะ
ทั้งไกล
ใครก็จะบ่อยากได้ลูกเอ้ยอยากให้ได้ทุกคนนั่นแหละ
ครับ
จ้ะ
เงินเทวดาเนาะ
เออแต่แม่ก็ยังอยากได้
อืม
เนาะแม่
อืมเขานี่แหละมันมาเสียใจว่า คือว่าแม่มันขายหน้าซื้อเลยทำ
อืม
นั่น
ขายอยู่ขายไม่น่าหลาย
อืม
เนาะ
อ่ะอ่ะ
อืม
ใครใครไม่เชื่อก็
ก็
อืม
ไม่ต้องซื้อก็แค่
ผ่านไปเถอะ
อืมก็ผ่าน
นั้นเนาะ
ผ่าน
ไป
ใครไม่เชื่อก็
ไปลูก
ผ่านไป
เออผ่านผ่านไป
ก็ อย่าตาม
อย่าว่ากันจะติดตามคน
อืม
เรา
ไหนเชื่อก็คืออีนางนี่น้อยนางนับถือนางก็มาตลอด
เราก็ไม่รู้
จ้ะแล้วมาตลอด
เราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขตัวไหนมันจะออก
อืม
ครับ
ใช่ใช่
จากวันไหนนี่เป็นของเรามั่งเนาะนางมันเป็นของ
เออแต่ว่าเรา
ค่ะ
เราไปเราได้เคยได้
เราตลอดเป็นของนางตลอดแต่นางเอามาได้
เราก็ไป
จ้ะ
อืม
สี่หกตัวเดียวใช่ไหม
สี่หกตัวเดียวลูกที่แม่ฝันนะ
ร้องบอกใช่ไหม
น้องบอกว่าเลขออกเลขล่างแล้วเลย
ร้องยังไงในความฝันร้องยังไงแม่ร้องยังไง
เสียงดังบ่แม่เสียงดังบ่
เขาบอกเลขออกแล้วเด้อสี่หกอืมแค่นั้น
เว้าดังบ่แม่
สี่หกล่าง
บอกสี่หกล่าง
อืมก็เว้าธรรมดาจั่งซี้บ่
อืมสี่หกล่างธรรมดา
อืม
เดินมาจากเมนเลยแม่
แม่ก็เลยเดินไปบอกน้องซื้อ
ออก
เดินออกมาจากเมนเผาศพ
ซื้อหุ้นดูเด้อว่า
เดินจากออกเมนเผาศพ
เขากัน เขาก็ซื้อหกสี่สี่หกก็ล่างหน้าสี่เขาก็ได้ตั้งสองกระทง
บ่
ได้ตอนเช้าเปิดตลาด ตอนตอนปิดตลาดเขาก็ได้
อืม
ที่นี่เมื่อวานก็บอกเมื่อวานก็บอกสามเด็ดหน้าสามก็ได้
ออกอีกโอ้แม่นขนาดนี้
หุ้นเนี่ยได้สี่เวลา
โอ้ได้สีเวลา
แต่แม่ปกติแม่จะบอกแต่ก่อนแม่เล่นเรื่องหอยซักหกขอบแม่เล่นเล่นแต่เจ้านายทองหยอง
นี่
อาพี่น้อง
แม่มาจีเหลือลูกเอ้ยทองบาททองบาทแหวนเวินเรียบร้อยหมด
ก็ สำหรับที่นี่นะครับก็
ซื้อออเดอร์สี่หกอย่างนี้บอกเขาบอก
จ้ะ
อืม
ซื้อดูลูก
เสือโด สีหกล่างนี่
ซื้อออเดอร์สี่หกล่างอย่างนี้เนาะ
ซื้อมา จ้ะ
เลขพี่บอกอ่ะ
โอเค ลองตามดูเด้อนะครับผมเลข
ลองตามดูใน FC นะแม่เนี่ย
แม่ล่างเนาะ
ลองลองซื้อดูจ้ะ
ลองซื้อดูนะครับ
แม่ร่างแม่ตะเคียนนะครับอ่ะ
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเชื่อก็ลองตามนะครับ
เออ ใช่ อืม
ครับผม
แม่นอยู่
โชคลาภอยู่ที่ความเชื่อเท่านั้นนะครับ ผม
ครับ
จ้ะ
อ่าขอบคุณแม่นะครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณแม่มาก
ผมขอบคุณ
ค่ะลูก
ครับแม่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สี่หกตัวเดียวนะครับเลขผีบอก
ครับ อันนี้
นะครับ
ก่อนที่จะไปเอาเลขที่แม่ตะเคียนเรามา